สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ยายไพ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องสิได้เฮงๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของหนูผีว่าซั่น รัฐบาลสองตัวล่าง งวดที่แล้วหนูผีลาวให้เข้าได้พี่น้อง ลาวให้เข้า ลาวให้เด่น 2 ให้ 29 เนาะจ้ะพี่น้อง ออก 92 เนาะจ้ะ งวดนี้แอดหนูผีให้เด่น 2 คือกัน ตรงกับเลขดับยายไพอีกแล้วพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็ตรงกันเนาะ บาดที่นี่งวดนี้เพิ่นให้ 20 กับ 25 พี่น้องมักสองหยัง จวดจาดขาดตึมค่ะพี่น้องจ๋า จากแนวทางของอันหื่นจนกุยจะสั่น เพิ่นเปลี่ยนชื่อเนาะพี่น้อง จากแนวทางของหนูผีนี่แหละพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไพได้หาคลิปให้พี่น้องเนาะจ้าเนาะ คันพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่ข้ามโฆษณาให้ยายไพก็ได้หาคลิปมาให้พี่น้อง หาแนวทางมาให้พี่น้องเบิ่งโดนๆได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางสูตรล่างของอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ชวโรจน์งวดที่แล้ว 901 ว่าซั่น มา 9 เนาะพี่น้อง เด่นล่างเพิ่นเนาะจ้ะ งวดนี้ 890 แนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นล่างอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโชคดีนะว่าซั่นเพิ่นว่า มาเบิ่งค่ะ สองตัวเนาะค่ะพี่น้อง ชัดบ่เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นให้มามี 86 85 84 83 71 72 73 และ 74 จากแนวทางโชคดีนะว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่นอะไรเอ่ย งวดที่แล้วเด่นบนล่าง 1 เนาะค่ะ ออก 411 เนาะค่ะ มาข้างเทิงเนาะ งวดนี้เด่นบนล่าง 5 ว่าซั่นจ้า เด่นบนล่างปี 66 ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่าจะเดินดีบ่ แต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ยายไพเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหวานเนาะค่ะ แอดหวานบอกว่าเด่นล่าง 359 มาตัว จากแนวทางของแอดหวานเนาะพี่น้อง แนวทางเด่นล่างของเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแอดอ้วนโคราช แอดกัปตันบ่ โอ้ย แอดอาจารย์ยื่นเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ยื่นมาจับมัดโฮมกันงวดที่แล้ว หลัก 10 บนเนาะจ้ะ 10 หน่วยบน 10 หน่วยบน ชนกันอยู่ สามโตพี่น้องอยู่สามชุดเนาะค่ะ มี2 3 5เนาะพี่น้องเนาะ2 3 5มาได้หลัก10 10บนเนาะจ้าเพิ่นเอา10บนมาจับหมดมาท่วมกันสองอาจารย์นี่เนาะพี่น้องเนาะบาทที่นี่ก็เลยเป็นหลัก10บนชนกันอยู่ที่2 3 5แค่หลัก10เนาะพี่น้องบ่เกี่ยวกับหน่วยเนาะจ้ะ10บน2สูตรชนกันอยู่ที่3กับ5เนาะพี่น้องเนาะตัดออกมาให้แล้วว่าซั่นจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันไปต่อบ่รอแล้วลาว่าซั่นอันโครงการ รับสนิทว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วดับ1ล่างเนาะค่ะ เฉพาะดับล่างของแอดนาคิโน่เนาะค่ะดับล่างดับ1เอาอยู่ได้พี่น้องดับ1เอาอยู่เนาะค่ะ ออก92งวดนี้ดับ7ล่างค่ะพี่น้องค่ะดับ7ล่างยายไพศรีบอกแล้วอันยายไพบอกแล้วเนาะพี่น้องว่าปีนี้ระวังเลขเบิ่นไว้เด้อยายไพจะบอกแล้วเพราะว่าเป็นปีเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะปี66เนาะค่ะพี่น้องเป็นปีเบิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธานีเขาดีพี่น้องตัวหลายชุดแต่ว่า2ตัวเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้าเพิ่นจับมาให้เพิ่นบอกว่าแต้มเพิ่นก็คือแต้ม2กับ3เนาะจ้ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเลยพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า2 0 2 1 1 3 9 8 4 5 7 6 6 0 3 2 1 9 4 8 5และ7 6 6อันนี้76เด้อพี่น้องจ้าตัวกลับเด้อพี่น้องสังเกตตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขตัวเดียวกันก็จริงแต่ว่าเฮ็ดกลับเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่หลัก10ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาได้เนาะจ้า เข้าดีค่ะพี่น้องมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ10คู่เนาะค่ะ11คู่ก็ได้เนาะพี่น้องนะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างมักตัวใดก็จวดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นตัดย่อออกมาให้แล้วพี่น้องจ้า สูตรนี้ตัดย่อออกมาแล้วเหลือบ่หลายพี่น้องงวดที่แล้วตัดย่อออกมาให้เป็น11เนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้า11บนเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่า85 84 75และ74 16กุมภาพันธ์พี่น้องค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นเข้าดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนของยออินเตอร์เนาะจ้ะงวดที่แล้วดับบน5ยออินเตอร์ว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะดับบน5ออก411งวดนี้ดับ9บนเนาะค่ะดับ9บนจากแนวทางยออินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะดับมีหลุดมีเข่าเด้อจ้าพี่น้องจ้าคันมากระจวดจาได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะวิ่งล่าง2โตมาโตวาสันจากแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะงวดที่แล้ววิ่ง8กับ9มา9เนาะค่ะเนาะงวดนี้3กับ4แนวทางล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะวิ่งล่าง2ตัวมาตัวบนดินแผ่นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ3กับ4เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ร้อยตัวเดียวว่าสั่นหลักร้อยตัวเดียวเนาะจ้ะงวดที่แล้วหลักร้อยตัวเดียวให้4ว่าสั่นพี่น้องมา411เนาะจ้ะงวดนี้ให้9อันนี้คือแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าหลักร้อยเนาะค่ะเนาะหลักร้อยเด้อค่ะพี่น้องคะหลักร้อยเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างได้บานพี่น้องของบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะ10ล่างเพื่อนบอกว่า3 7 1 5จากแนวทางของแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมิตรภาพเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเน้นหน่วยล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข้าหลัก10เนาะจ้ะเนาะบ่เข้าหลักหน่วยงวดนี้19875เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าข้างในฝากมาว่าสั้น826 682และ286เนาะค่ะพี่น้องเนาะการพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะมักกะจวดจาดน้ำพื้นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สร้างเนาะจ้ะอาจารย์ช้างพารวยเนาะค่ะอาจารย์สร้างพารวยเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นฟัน3เนาะค่ะพี่น้องคะฟัน3เพิ่นบอกว่า35 73 43เนาะค่ะ35 73 43แล้วก็เม็ดเดียว83 683เนาะค่ะพี่น้องเนาะ683มักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางหลักร้อยที่เพิ่นเข่าเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วหลักร้อยบนคือ4งวดก่อนให้5เนาะจ้ะงวดนี้ให้4ออก411เนาะจ้ะมาเบิง16กุมภาร้อยบนเพิ่นบ่ชนกันฮอด3สูตรชนแค่2สูตรเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่า7ว่าสั้นค่ะพี่น้องคะร้อยบนงวด16กุมภา7เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินเนาะจ้ะชุดใหญ่ล่างว่าสั้นชุดใหญ่กับชุดเด่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้า92เนาะจ้ะเอาเบิ้งชุดเด่นล่างเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาดูชุดเด่นล่างเลยเด่น2กับ1เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า28 29 20 18 21 22และ08มักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เบิ่งของแอดบุรินทร์แล้วต่อไปเลยจ้าสายทหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะสายทหารงวดที่แล้วให้4เนาะค่ะวิ่ง4ว่าสั่นนมพุทธรสายทหารนมพุทธรมา411มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้เด่น9สายทหาร อย่าลืมว่าสายทหารเพิ่นให้มาเลขเพิ่นอะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเด้พี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บน10บนแนวทางของไผนอบัด10บนเพิ่นบ่บอกซื้อเนาะจ้ะงวดที่แล้ว10บนเข่า1เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มา10บน2 3 4 5 6 7แนวทาง10บน มาเบิ่งซื้อเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นซื้อว่าอีหยัง10บนตัวทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางได้10ที่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางทดลองวิ่งบนล่างแนวทางชีวิตนี้ยังมีความหวังเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นบนล่าง1มา411เนาะค่ะงวดนี้เด่น0ว่าซั่นเนาะจ้ะ0มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นพี่น้องกพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะแอดก่อนมาแล้ว 16/2/66 เลขออกวันพฤหัสเลขออกวันพฤหัสอย่าลืมว่ามี0เนาะจ้ะเลขออกวันพฤหัสเนาะจ้ะระวังมี0เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าตำรายายไปสีขีเดาเนาะพี่น้องเนาะระวังมี0เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า3ตัวบนเพิ่นเด่น4กับ5เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มา745 615 741 45 15 41เน้นๆ45 54ว่าซั่นค่ะพี่น้องจากแนวทางแอดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกพิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะว่าจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า